สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็ได้มาอยู่วัดป่าธรรมวงศาวรารามเนาะค่ะเนาะได้มาเบิ่งพิธีบวงสรวงเนาะค่ะพอดีมาเจออาจารย์สมศักดิ์สนมนิวเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันเนาะค่ะเนาะฝันแบบ เห็นตายายเนาะค่ะฝันแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะ2วันติดเนาะค่ะนะเราไปตามความฝันของเพิ่นเด้อค่ะว่าเพิ่นฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะ ว่าตายายน่ะเพิ่นมาหาแบบใดมาเข้าฝันเพิ่นแบบใดเนาะค่ะเราไปตามความฝันของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปเอาตัวเลขจากศาลตายายเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่1ตุลาเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดความฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะเราไปติดตามความฝันจาก สมศักดิ์สนมนิวกันเลยเนาะค่ะเนาะอาจารย์สมศักดิ์สนมนิวเนาะค่ะเนาะ คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะกดไลค์กดแชร์ให้เพชรพารวยแหน่เด้อค่ะ
สนมนิวพี่สมศักดิ์ฝันเนาะค่ะเนาะเราก็มาเบิ่งศาลตายายเนาะค่ะเนาะ บ้านเลขที่ศาลตายายเนาะค่ะ ค่ะ ว่าเพิ่นมี ตัวเลขตัวไหนเนาะค่ะตัวเลขตัวไหน นี่ค่ะ
คือศาลเนี่ย ที่วัดเขาตั้งวัดเนาะ ผมก็เพิ่งรู้กันจากพระอาจารย์หลังจากที่ฝันน่ะ บอกว่า ศาลเนี่ย ไม่เดิมทีไม่มี ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยไปเชิญที่ภูมิเจ้าที่หมู่บ้าน มาไว้ที่นี่ผมก็เพิ่งรู้ตอนที่ผมฝันเสร็จพระอาจารย์เล่าให้ฟัง ตอนแรกคือที่เหมือนกับว่าตอนแรกที่มาอยู่เนี่ยพระอาจารย์มีอะไร ก็จะมาบอก แต่ว่าหลังๆมาท่านอาจจะหลงหรือลืมเนาะเพราะงานเยอะ งานกิจงานอะไรมันเยอะอย่างเงี้ยเวลาทำงานก็เลยไม่ได้บอก ก็เลยทำให้ ตายายเนี่ยน้อยใจ ก็เลยแทนที่จะไปเข้าฝันคนอื่นทำไมไม่รู้ว่าทำไมต้องมาเข้าฝันผม ตอนแรกครั้งแรกนี่คือไม่เท่าไหร่นะปกติเราไม่ต้องคิดหรอกถ้าเป็นใครก็ต้องคิดแหละใช่ไหมสองครั้งติดอ่ะไอ้คนเดิมๆทำไมต้องมาบอกเรา นั่นแหละ ทีนี้ล่าสุดก็เคยฝันเหมือนกัน
แล้วเลขที่ศาลนี่
เลขที่ศาลไม่รู้
ไม่เห็นเนาะไม่
มี
นั่นไง
ไหน
58
เขา
ไหน
584
ไหน
เดี๋ยวเราจะชี้ให้ดู
นะ
อันไหน
อ๋อลางๆค่ะ
ไหน
5
อ๋อ
384
4ใช่ใช่ นี่าดีเห็นเขาบอกเขามาทาสี
ต ทับ
ใช่ไหม
จ้ะ
ผมก็รู้ไม่รู้ว่า
มีเมจิกไหม
แมน
เมจิกเขียนเติมเลย
มีเมจิกได้384
384เขียนทับ
แมน
อะไร
เดี๋ยวเอาเมจิกเขียนเนาะ
โอ้ สายตาดีเนี่ยพอได้เห็นอันแรกโอ้นี่ใช่ไหมปาดมันนี่ Channel เห็นคนแรกเลย ผมมาผมไม่เห็นเลย
สีแดงเอาสีแดง
สีไหนก็ได้
เขียนเลยจ้ะ
เขียนทับหน่อยเพราะว่าศาลชื่อ
384เนาะ
เขียนตามเขาเนาะ
จ้ะนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นเลย
สาม
หาจนได้นะ
นะ
เลขที่อ่ะ
นี่เขาเขียนอย่างนี้เลยนะเนี่ย
จ้ะใช่
สี่ตามเขาเลยนะเนี่ยเลขสี่พ่อเลขสี่
ตามเขาเลยครับ
ทับทับที่เขา
อ้าว สี่ตามเขา
ทับที่เขาเขียนนะเนาะ
ทับตัวเก่า
ไหนทับตุน
จ้ะนั่นแหละตรงนั้นแหละเพราะว่าของเขามันลางๆแต่นี่เราเอาไปจิกให้มัน
อ๋อ เขียนเขียนทับครับทับจากตัวเลขเขา
ชัดขึ้น ค่ะ
อ๋อ
384
ผมก็รู้ว่าเพิ่งรู้แหละคนในบ้านเขาบอกว่าศาลนี่มีเลขอยู่ ผมก็จริง ๆ แล้วผมเพิ่งมาครั้งเนี้ยครั้งที่สองมาครั้งที่สองนะตรงนี้อะตรงจุดเนี้ยครั้งแรกที่ผมฝันแล้วก็มาตามดูกำนันแล้วก็มองเห็นศาลอ๋อผมถึงบอกว่าเอ๊ะศาลตายายนี่ผมก็เลยเอะใจอ๋อน่าจะเป็นตายายที่นี่ทีนี้ก็เลยแล้วก็ถามชาวบ้านว่าไอ้ศาลตายายเขามีบ้านเลขที่อยู่แล้วเขาว่าน่าจะออก384เนาะจะได้รู้
อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการย้ายไปด้านหน้าใช่ไหมครับหรือว่ายังไง
ว่าจะย้ายตอนผมเล่าความฝันให้ท่านพระอาจารย์จะเล่า
ครับ
เพราะว่าพระอาจารย์ผมปรึกษาเนี่ยนี่ความเชื่อและความฝันได้เนี่ย
ครับ
ตายายบอกว่ามาเข้าฝันว่าท่านมาอยู่เนี่ยไม่มีใครดูแลแล้วไปอยู่ข้างหลังไม่รู้จะคุยกับใคร
ครับ
จริงๆเขาอยากไปอยู่ด้านหน้า
ครับ
อยากอยู่ด้านหน้า อยากมอง อยากดูแลสถานที่ให้เวลาใครเข้าไปเข้ามา จะได้รู้แกก็จะได้รู้
ครับ
ก็เหมือนกับคนแก่นั่นแหละถ้าอยู่คนเดียวสองตายายไม่มีคน
เหงาเนาะ
จะเหงาอย่างนี้ใช่ไหมผีช้างก็เหมือนกันละมั้ง
ใช่ค่ะ
ท่านหน้าตาเป็นยังไง
สิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ
หน้าตาท่านเป็นยังไงเป็นคนแก่
คนแก่อายุไม่แก่มากนะเดินเหินเดินแบบประมาณ60หรือ70ประมาณเนี้ยเดินได้สะดวกอยู่
อ๋อเดิน
เดินได้สะดวก
ท่านจะใส่ชุดขาว
ใช่ใส่ชุดขาว ตอนในความฝันเนี่ย ผมก็นึกว่าเป็นคนที่อยู่ที่วัดที่มาจำศีลช่วยเหลืองานที่วัด
ครับ
แต่ไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่นะผมก็ถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่แกบอกอยู่หลังเนี่ย ผมก็ไม่รู้คือไอ้ตรงคือชี้มาตรงนี้นะ
ครับ
ชี้มาตรงนี้คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นศาลพ่อศาลตายายก็จริง แต่ไอ้ตรงที่เราเห็นใช่ไหมจะเป็นแม่ขาวแกพักอาศัยอยู่ที่เราเดินผ่านมา
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นเราเดี๋ยวว่า อยู่ตรงนี้คิดยังไง ก็เอาสงสัยนอนอยู่พักนี่แหละ เหมือนกับคนเฒ่าคนแก่ที่ ที่มาถือศีลเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ ผมก็เข้าใจอย่างนั้นแหละอ๋อจะใช่ คิดว่าน่าจะใช่แหละ แต่วันนั้นอ่ะผมมาที่มาเห็นก็คือตกใจกับขนลุกก็คือ มาตามลุงกำนัน
ครับ
ลุงกำนันแกพักอยู่ตรงนี้ ผมก็เดินมาเฮ้ย เอ้ามีศาลตรงนี้บอกผมก็เลยมันเดินมาไหว้แล้วก็จะให้ลุงกำนันไปมัดผ้าให้ก็บอกว่า ช่วยจุดธูปตรงนี้ให้หน่อย ก็เลยเล่าความฝันให้ฟัง แกก็บอกว่า เล่าให้พระอาจารย์ฟังเลยว่าจะเล่าให้ฟังแต่ก็ยังลืม
ณตอนนี้ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เล่าเลยใช่ไหมคะ
ฮะ
ยังไม่ได้เล่าเลยใช่ไหมคะตอนนี้
เล่าแล้วเราก็บอกว่าผมไม่รู้หรอกว่าตัวนี้ คือ ผมไม่รู้เพิ่งรู้วันนั้นอะว่ามีศาลตายายตรงนี้ และรู้ เพิ่งรู้ว่าศาลตายายตรงนี้ ยายเนี่ยที่เดิมเนี่ยไม่มีไปเชิญมา ชาวบ้านพระอาจารย์แล้วก็ไปเชิญมาอยู่ที่นี่ มาอยู่ที่นี่ใหม่ๆพระอาจารย์วันศีลวันพระก็จะมาหามาบอกมากล่าวจะทำนู่นทำนี่ท่านก็ไม่เคยขาดก็ต้องมาบอกมากล่าวแต่พักหลังแกงานยุ่งงานใหญ่ๆแกก็เลยลืม ทีนี้ยายก็เข้าฝันให้ไปบอกยาคูใช่ไหมเหมือนที่บอกว่าให้บอกยาคูให้แน่เฮ็ดหยังกับบอกว่าเพื่อจิตซอยเหลือซอยหยังได้บ้างนี่สิประมาณนี้คนเฒ่าคนแก่ถ้าไม่บอกเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ก็รู้สึกว่าน้อยใจใช่ไหมเหมือนลูกหลานอยู่ได้ไม่ ทำไมไม่บอกเราอย่างเงี้ย แกอาจจะน้อยใจนี่แหละก็เลยมาเข้าฝัน แทนที่จะเข้าฝันคนอื่น
อาจารย์
ผมไม่รู้ว่า ผมไปทำอะไร สื่อสารอะไรได้ถึงมาเข้าฝันผม วันแรกก็คือครั้งแรกผมไม่ได้เอะใจไม่ได้สนใจอะไร
อาจารย์เข้าวัดบ่อยเนาะ
น่าจะใช่ช่วงนั้นนะเข้าวัดเนี่ยบ่อย
วัดบ่อย
แต่เข้าวัดบ่อยผมก็ไม่ได้มานี่ไง
ค่ะก็ท่านรู้ท่านเห็นเนาะท่านก็เลยไปเข้าฝัน ประมาณนี้ว่า
น่าจะใช่
ต้องเข้าฝันคนคนนี้อะไรเงี้ยหลานคนนี้ลูกคนนี้อะไรเงี้ย
อยู่กับใกล้กับพระอาจารย์คุยกับพระอาจารย์บ่อยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะเลขที่ศาลก็นานเลยเนาะนานจนตัวเลขมัน
ตัวเลขเลือน
เลย
เขาทาสีทับ
ไม่ชัดเลยแต่ว่ามองเห็นลางๆนะคะโดยที่เขาเขียนเอาอันนั้นเขียนไม่ใช่
ไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจ น่าจะเป็นฐานหรือเปล่า
ดินสอดินสอ
ดินสอ
ค่ะ ดินสอเขียน
มันเลือนไปหายเนาะ
384
สายตาดีมากเลย
เดี๋ยวกับกำหนดการย้ายอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยแจ้งกันอีกทีหนึ่ง
ครับใช่ครับเดี๋ยวจะบอก
ครับย้ายศาลวันไหนเดี๋ยวเราจะมา ร่วม ตัวเลขอีกครั้งหนึ่งกับตายาย
ตุลาเนาะก็ลองดูนะครับบ้านเลข
กดติดตามบ้านเลขที่ไปก่อนเนาะ
นะครับที่อยู่
เลขที่ศาลตายาย384ถือว่าสวยนะ
ไม่มีใครเหมือนไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครน่าจะไม่เหมือนใครเลขน่าจะ
มันจะเป็นเลขแตกต่างแต่ว่าดูให้ดีนะสามมันจะห่างเลย
สามห่าง
3จะห่างแต่8เนี่ย ผมเขียนเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
เขียนรอยเดิม
ผมเขียนรอยเดิมนะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จะมีทับหรือเปล่าอะไรแต่ทับหนึ่งไม่น่าจะใช่หรอก
ไม่มีไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
เนาะไม่มีเนาะ
มีแต่รอยแบบนี้เลย
จ้ะไม่มีประมาณนี้
แต่ทำไมเขาเขียน3ห่างอย่างเลย38 34เนี่ย
ค่ะ
ค่ะก็ตัดดึงเอาเนาะ
โอเคขอบคุณอาจารย์ศักดิ์มากครับสาธุ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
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 ขอบคุณครับ
ค่ะ
มากครับขอบคุณ
ค่ะจ้า
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ผม
ค่ะ
เอาเรือรวยเฮงเด้อทุกช่อง
สวัสดี
ค่
ครับผม
จ้า
ะ
ท่านผู้ชมที่ดูอยู่
ค่ะ
ขอให้ตัวเลขที่ท่านซื้อตัวเลขที่ท่านลงเอาไว้จิ้มตัวไหนขอให้มีโชคในงวดวันที่1 ตุลาคมนี้ขอบคุณครับ
หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณ
สวัสดี
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ